animouth ฝากคนที่หลงหรือตั้งใจเข้ามาชมคลิปกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับแอดหนึ่งและทีมงานจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปยาวๆสวัสดีครับผมแอดมินหนึ่งจากไทย 2D Animator นะครับคำถามหนึ่งที่ผมได้ยินน้องๆถามกันมาโดยเสมอรวมถึงผมก็ถามตัวเองด้วยนะว่าเราจะได้ชมแอนิเมชันปิ่นโตกันเมื่อไหร่ เชื่อว่าหลายคนที่เปิดคลิปนี้ก็คงสงสัยไม่ต่างกัน ผมก็เลยให้น้องๆที่อยู่ในกลุ่มของไทย 2D Animator ที่มีสมาชิกกว่า ช่างมันเถอะ ได้ถามกันเข้ามาแล้วเอาคำถามนั้นไปถามกับผู้ปลุกปั้นโปรเจกต์ 2D Animation เรื่องนี้โดยเฉพาะพี่ศิริศักดิ์คชพัชรินทร์ขอเรียกว่าพี่ตั๋วนะครับเป็นผู้ปลุกปั้นโปรเจกต์นี้ให้เป็นโปรเจกต์ที่หลายคนตั้งตารอและรอคอยกันมาแสนนานวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวและตอบคำถามที่คาใจกันครับหมายเหตุก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าคำตอบต่างๆนี้ผมได้แกะเทปจับใจความและสรุปให้กระชับด้วยภาษาของผมเองไม่ใช่คำจากผู้ให้สัมภาษณ์ 100% หากมีคำพูดใดไม่เข้าหูสามารถจะทัวร์ลง ไม่ดีกว่าแจ้งอย่างสุภาพได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เอาละคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วไปหาคำตอบกันครับ สวัสดีฮะอยากให้เล่าที่มาของโปรเจกต์ปิ่นโตครับทางทีมงานไปดีลอะไรมากับอาจารย์ศรีนาถจนเกิดโปรเจกต์นี้ครับ จุดเริ่มต้นของทางทีมผู้ผลิตนะครับของเราเนี่ยนะครับเริ่มจากการที่เราไปร่วมกับทางมหาลัยเชียงใหม่รวมตัวน้องๆนะครับที่สนใจทางด้าน 2D มาร่วมฝึกหัดกันแล้วก็พอดีกับทางที่ผมเนี่ยได้ไปร่วมกับอีเวนต์แล้วก็ได้เจอกับทาง Zero One ของอาจารย์หลิวก็ได้เห็นงานมังงะปิ่นโตของอาจารย์สินาถก็เลยชอบมากจึงติดต่อร่วมงานกันและเริ่มพัฒนาโปรเจกต์แอนิเมชันเรื่องปิ่นโตนี้ขึ้นอย่างเป็นทางการทางทีมผู้ผลิตก็ได้ร่วมกับทางสตูดิโอทางญี่ปุ่นนำทีมงานจากไทยไป train ถึงประเทศญี่ปุ่นซึ่งโปรเจกต์นี้ก็ได้รับการสนับสนุนและคำแนะนำที่ดีจากทีมงานญี่ปุ่นบางคนก็เคยทำงานให้กับทางชินไคมาแล้วก็สนใจจะมาร่วมกับงานนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ครับผมชื่อของสตูดิโอญี่ปุ่นแอดขอไม่เอ่ยชื่อก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเอาไว้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่แอดจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ฮะงบในการสร้างประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ งบประมาณราว100 ล้านบาทครับ ฮะ ผู้กำกับปิ่นโตเป็นใครล่ะครับ ตอนนี้พี่ตั๋วนะครับเป็นคนดูภาพรวมของงานอยู่และจะมีจากผู้ลงทุนนะครับมาร่วมกำกับด้วยแต่ตอนนี้ยังบอกชื่อไม่ได้ครับ ฮะโปรเจกต์ปิ่นโตเป็นโปรเจกต์ที่ถูกคาดหวังไว้สูงมากว่าจะเป็นหน้าเป็นตาของวงการแอนิเมชันไทยกับแรงกดดันระดับนี้ทางสตูดิโอมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ มีแรงกดดันอยู่เหมือนกัน ยิ่งช่วงโควิดก็ต้องหยุดสตูดิโอไป และทีมงานก็ไม่อยากเร่งผลิตตามแรงกดดัน เพราะงานแบบนี้เร่งไม่ได้ หลังโควิดงานจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อยากให้งานมันดีที่สุดนะ พี่ฮะ ส่วนที่ยากที่สุดของโปรเจกต์ปิ่นโตคืออะไรเหรอครับ ทุกส่วน การผลิตทีมงานควบคุมบุคลากร ต้นทุน ยากทั้งหมด และรู้สึกท้าทายมาก จึงอยากจะค่อยๆเดินไป อาจจะรอนานหน่อย แต่ก็กำลังเดินไปนะ แล้วทำไมถึงเลือกปิ่นโตมาเป็น original animation เรื่องแรกของทางสตูดิโอครับ เพราะความชอบล้วนๆเลย เหมือนกับทุกคนนะที่เห็น visual แรกของอาจารย์สินาถแล้วก็ชื่นชอบเช่นกัน และถ้าจะทำ IP สัก IP หนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ถ้าเทียบกับแนวอื่นๆที่เคยมีมาบ้างแล้ว แต่งานนี้เป็นแนวรักโรแมนติก มีจินตนาการ ความฝันทำให้เราตัดสินใจเลือกที่จะทำขึ้นมาการ์ตูนแต่ละเรื่องลงทุนไม่ถูกอยู่แล้ว แต่ถ้าจะเลือกมาทำสักเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ชอบ และมีความเป็นไปได้ เราจึงเลือกทำ
เห็นข่าวว่ามีสตูดิโอญี่ปุ่นร่วมโปรเจกต์ด้วย แบ่งบทบาทในการผลิตกันอย่างไรแค่ไหน และมี pipeline ในการส่งงานดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
หลักๆเป็นคนไทยทำเกือบทั้งหมดครับ ในส่วนของ production เนี่ยตอนนี้เราเบรกอยู่ เพราะด้วยเหตุการณ์ของโควิดทำให้การติดต่อประสานงานและการเตรียมบุคลากรทั้งญี่ปุ่นกับทางไทยติดปัญหาไม่สามารถไปมาได้ ตอนนี้จึงทำได้ในส่วนที่ต้องเตรียมงานรอไว้ให้ทางทีมญี่ปุ่นพร้อมเดินทางมาไทย ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆแล้ว ทีมญี่ปุ่นจะเป็นการ train คนไทยเป็นหลักเพื่อให้ทำงานได้
คาดว่างานจะได้ฉายช่วงไหนครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะว่าเราก็ไม่อยากเร่งงานจนเกินไป และหลังจากโควิดนี้ทุกอย่างก็น่าจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ถ้ามีกำหนดการที่แน่ชัดนะครับ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ จะมีโอกาสที่คนนอกสามารถไปร่วมทำงานด้วยเป็น outsource อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยไหมครับ อ๋อได้ครับ ทางทีมงานต้องการคนมาร่วมงานอีกมหาศาลเลย
อยากทราบมุมมองของบริษัทที่มีต่ออุตสาหกรรมแอนิเมชันไทยในปัจจุบันและต่างประเทศอะค่ะ
เรามีโอกาสมากมายนะ เพราะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีมากขึ้น เราทำหนังหนึ่งเรื่องฉายได้ทั่วโลกเลย ฝีมือของคนไทยตอนนี้นะ สามารถเป็นมือปืนระดับดีให้กับอุตสาหกรรมโลกได้ เด็กจบใหม่ถ้าฝีมือดีๆ ก็สามารถหางานได้ไม่ยากเลย ทั้งในไทยหรือว่าต่างประเทศก็ตาม แต่ละประเทศก็ outsource กันไปมาหลากหลาย และแอนิเมชันก็เป็นส่วนประกอบของสื่อที่หลากหลายด้วย ไม่มีทางจะเล็กลงอยู่แล้ว ตลาดมันโตขึ้นโตขึ้นมาถึงเราอยู่แล้วตอนนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่าเรามีบุคลากรนั้นเพียงพอไหมที่จะขยายหรือเติบโตให้มากกว่านี้ ฝีมือดีจริงๆหรือเปล่า อันนี้กลับเป็นเรื่องที่น่าห่วงมากกว่า เพราะความเหวี่ยงของคุณภาพแต่ละมหาลัยนั้นค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร แม้แต่มหาลัยเดียวกันจบออกมาได้เกรดเท่ากัน แต่ฝีมือนั้นก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างสูง
หากงานปิ่นโตจบลงแล้ว คาดว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือขับเคลื่อนวงการในประเทศอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนว่าจะเกิดแรงกระเพื่อมขึ้นไม่ว่าจะชอบหรือว่าไม่ชอบถ้าหากว่าไม่ชอบก็จะมีคนคิดจะทำให้ดีกว่าเราแต่ถ้าเขาชอบเนี่ยเขาก็จะตามเราและเชียร์เรา มันไม่จำเป็นว่าจะเป็นงานนี้ก็ได้นะขอแค่มีใครสักคนกล้าทำงานแบบนี้สเกลแบบนี้ขึ้นมาเงินกว่า100ล้านที่ลงทุนไปสามารถทำให้คนหันมาส่ง outsource ที่เมืองไทยได้เลยเพราะเขารู้แล้วว่าประเทศนี้มีคนทำงานแบบนี้ได้แค่ช่วงแรกที่ปล่อย visual ออกไปก็มีบริษัทจากต่างประเทศติดต่อเข้ามาทันทีซึ่งตอนนี้พี่ก็คงต้องมองในด้านที่ดีไว้ก่อนนะ
ผลงานต่อๆไปของสตูดิโอมีแผนอย่างไรและมี 2D animation อีกไหม
เอาเรื่องนี้ให้จบก่อนนะ
ฝากถึงแฟนๆที่กำลังรอติดตามชมปิ่นโตหน่อยครับ
อยากให้ใจเย็นๆและต้องขออภัยด้วยรู้ว่าทุกคนรออยู่ทีมงานจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดถ้ามีความคืบหน้าผมจะแจ้งผ่านคุณหนึ่งนะแอดมินหนึ่งเนี่ยแหละนะคนเนี้ยอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
จบลงไปแล้วทั้ง 13 ข้อ ย้ำอีกครั้งว่าคำตอบต่างๆนี้ผมได้แกะเทปจับใจความและนำมาสรุปให้กระชับด้วยภาษาของผมเองไม่ใช่คำจากผู้ให้สัมภาษณ์ 100% หวังว่าแฟนๆที่ติดตามโปรเจกต์ปิ่นโตอยู่จะให้กำลังใจทีมงานและตั้งตารอวันฉายถ้าแอดหนึ่งทราบเมื่อไหร่จะรีบมาแจ้งข่าวทันทีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ